3 วันต่อมาไปอยู่จริง การต่อสู้ครั้งนี้แตกต่างจากการทดสอบของผู้นำสำนักต้าหลัวและอาจมีอันตราย แต่ข้าจะไม่เข้าไปยุ่ง ข้าเข้าใจ นี่คือการต่อสู้ขององค์หญิงเก้าแห่งราชวงศ์จวนหยวน และยังเป็นการต่อสู้ของจักรพรรดิอีกด้วย มันคือการต่อสู้ของข้า ยินดีต้อนรับท่านจักรพรรดิ ผู้นำนิกายไปอยู่จริงเสินฮั่ว นี่มันอะไรกัน นิกายไปอยู่จริงถูกคนทรยศหลอกและทำร้ายจักรพรรดิทั้งหมดเป็นเพราะข้าไม่ตรวจสอบให้ดี ตอนนี้ท่านจักรพรรดิได้รับการยอมรับจากสำนักใหญ่ ข้าหวังว่าท่านจักรพรรดิสามารถให้โอกาสนิกายไปอยู่จริงอีกครั้ง จากนี้ไปไปอยู่จริงจะเคารพและรับใช้ท่านจักรพรรดิ นี่คือสมบัติของนิกายไปอยู่จริงโชคสีแห่งคุณเขา ข้าหวังว่าท่านจักรพรรดิจะไม่ถือสาเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มีความผันผวนของพลังวิญญาณที่คล้ายกับโชคฉี และดูเหมือนว่าจะไม่ได้หลอกลวงแต่ความรู้สึกที่ยากจะเชื่อและอธิบายไม่ได้นี้ แคว้นเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงได้ยาก ข้าไม่สามารถสอนความจริงหรือความเท็จให้แก่เจ้า เจ้าต้องตัดสินด้วยตัวเองเท่านั้น จักรพรรดิมนุษย์ยังเด็กเกินไป ไปอยู่จริงเป็นนิกายที่สืบทอดมาหลายร้อยปีและมีชื่อเสียงในโลกจักรพรรดิมนุษย์ในด้านการลอบสังหาร ชะตากรรมของนักฆ่าไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือความตาย ไม่มีการยอมแพ้อย่างแน่นอน ควันที่สลายวิญญาณซึ่งถูกขัดเกลาโดยโชคฉีของคุณเขา โยเย่เดิมทีนี้สิ่งนี้เตรียมไว้สำหรับนักโทษเต่าลึกลับผู้นั้น ตราบใดที่เจ้าสูดควันสลายวิญญาณนี้ไป แม้แต่นิดเดียวไม่ว่ารากฐานการปกครองของเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใด พลังวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเจ้าจะถูกผนึกทั้งหมด การจัดการกับสตรีผู้นี้ไม่เกินความสามารถจริงๆ ตอนนี้ถึงเวลาดึงพลังโชคฉีที่นางถือครองออกมา และใช้มันเป็นตัวประกัน ตอนนี้แม้ว่านักโทษเต่าจะแข็งแกร่งแต่เขาก็ถูกเราควบคุมอยู่ดี อะไรกัน ไม่ พลังอาวุธนี้มัน หมิงเย่ บุตรข้าได้อย่างไร ไม่น่าเชื่อ แย่แล้ว อัก หมิงเย่ ข้าไม่เคยคิดที่จะปราบเจ้า การแก้แค้นคือเป้าหมายของข้า จากนี้ไปนิกายไปอยู่จริงต้องถูกทำลาย ถูกทำลาย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าประเมินเจ้าต่ำไป ชื่อเฉียนฟาน นี่คือโชคฉีไปอยู่จริงของข้า เจ้าไม่ต้องการมันงั้นหรือ เข้ามารับมัน พลังวิญญาณกำลังสูงขึ้น กล้าสังหารบุตรชายของข้าและยังคิดทำลายนิกายของข้า จี้เฉียนฟาน เจ้าต้องตาย